และนี่คือเก้าอี้ที่ขายดีที่สุดในร้าน B2Gear แน่นอนค่ะว่ามันคือ Panther และ Panther ตัวนี้นะคะ ยิ้มเคยทำรีวิวเอาไว้แล้ว ใครที่เห็นรีวิวอันนั้นต้องบอกเลยว่าเหมือนโดนป้ายยา ยาอะไรยาแดงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เหมือนโดนป้ายยายังไงเห็นแล้วก็อยากได้ เพราะมีความรู้สึกว่าอ๋อนั่งกับโต๊ะแบบนี้ก็ได้ นั่งแบบนั้นก็ได้ แต่วันนี้นะคะในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เลยมารีวิวกันอีกทีนึงดีกว่า เพื่อให้อัปเดตมากขึ้น และคุณผู้ชมอาจจะมีข้อมูลที่อยากรู้เพิ่มขึ้น วันนี้ในรีวิวตัวนี้คุณโดนป้ายยาหนักกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ก่อนที่พิมพ์จะไปป้ายยาให้กับคุณผู้ชมหรือว่าลูกค้าในเพจนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเก้าอี้ Panther นะคะ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปสีที่เราจำหน่ายมีทั้งหมด นับสิคะเยอะมาก นับ มีทั้งหมด สองสีนั่นเองนะคะ ที่เราจำหน่ายก็คือมีสีแดงดำตรงนั้น แล้วก็มีสีเทาดำตรงนี้นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบสีไหนก็เลือกตามนั้นได้เลย แต่แอบกระซิบนิดนึงว่าถ้าใครมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันเท่ๆ อยากให้มันแบบดูแลทำความสะอาดง่ายไอ้ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเรามาใส่สปอร์ต เราจะให้มาแบบ เข้มๆมืดๆก็ยังไงอยู่นั่งนั่งยุงก็ตอมด้วยนะเอออยากได้สีสันสะดุดตา pop up ขึ้นมานิดนึงในมุมทำงานของเรานะคะ ก็สั่งสีแดงดำไปได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทั้งองศาการปรับเอนไซส์ต่างๆ เผื่อจะเอาไปประยุกต์หรือว่าไปคำนวณว่าพอดีกับห้องของเราไหมโต๊ะทำงานของเราไหมและพอดีกับ ก้นของเราหรือเปล่าไปชมด้วยกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูขนาดกันดีกว่า ว่าเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่เรา concern ว่ามันจะพอดีกับมุมที่เรามีหรือเปล่า รวมไปถึงจะพอดีกับก้นที่เรามีไหม เพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เขาเคลมว่าเป็นเก้าอี้ของคนตัว อันนี้เมื่อกี้ใครดูดเสียงไม่รู้ แต่เป็นเก้าอี้ของคนตัวใหญ่จริงๆ เพราะหนึ่งโครงสร้างรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็การนั่งหรืออะไรอย่างเงี้ย หลังพิงเห็นเป็นสปอร์ต เป็น curve แบบนี้ แต่เป็น curve ที่ถูกออกแบบให้ผู้ชายร่างใหญ่นั่งได้ ผู้หญิงร่างใหญ่นั่งได้ เพราะว่าเราออกแบบมาให้อย่างดีแล้ว เรามาดูส่วนที่เราสำคัญที่สุดนั่นก็คือเบาะนั่งกันก่อนเลยดีกว่า ว่าจะเหมาะกับบั้นท้ายของเราไหม ตัวนี้นะคะพี่ยิ้มเอาตลับเมตร วางลงไปจากด้านด้านนู้นมาถึงด้านนี้นะคะ ความกว้างของเบาะนั่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม เซนติเมตร แนวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นครึ่งเมตรทีเดียว ถ้าเกิดว่าจินตนาการไม่ออกนะถ้าจินตนาการไม่ออกในบ้านของเราถ้าเกิดว่าปูกระเบื้อง กระเบื้องแกรนิโต้เนี่ยส่วนมากจะ หกสิบ เซนคูณหกสิบ เซน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าเบาะนั่งเนี้ยนิดนึง เพราะอันเนี้ยมัน ห้าสิบสามคูณห้าสิบ ลองเอาก้นของเรานั่งไปตรงกระเบื้อง ดูว่าก้นเราเนี่ยเลยไหม ลองดู space ซ้ายขวาหน้าหลังนิดนึงพี่ยิ้มเชื่อเหลือเกินว่าคุณนั่งได้แน่นอนนะคะในเบาะตัวนี้เรามาดูดีกว่าว่าเวลาที่เรานั่งจริงๆหลายคนกังวลในส่วนไหนรู้ไหมหลายคนกังวลว่าเวลาที่เรานั่งลงไปแล้วเนี่ยระดับของเบาะนั่งเนี่ยสูงจากพื้นขึ้นมาเท่าไหร่อยากจะลองคำนวณกับโต๊ะทำงานอันเป็นที่รักของเราว่ามันนั่งพอดีไหมนั่นเองอ่ะ อันนี้นะคะสูงขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า เซน ถ้าจินตนาการไม่ออกก็คือเป็นระดับของเก้าอี้สำนักงานทั่วไปนะคะก็จะสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า เซน และที่วางแขนด้านข้างของเรา อยู่ที่ประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบสาม เซนได้ พี่ยิ้มคิดว่าประมาณ หกสิบสาม แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลานั่งมันก็จะมีช่องว่าง มีมี step ที่มัน เขาเรียกว่ามีส่วนต่างตรงนี้อยู่ให้เราวางแขนได้อยู่ในท่าที่สะดวกสะดวก นอกจากเป็นผู้ชายร่างใหญ่และเป็นผู้หญิงร่างกำยำแล้วเวลาที่เรานั่งจริงๆถ้าเกิดว่าเราด้านเป็นคนหลังยาวอีกนะคะเราจะนั่งได้ไหมเรามาดูกันดีกว่าถ้าเราเป็นคนหลังยาวอ่ะอันนี้นะคะความสูงของหลังพิงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดเซนได้หนึ่งหนึ่งแปดนะคะความกว้างจากแขนทั้งสองข้างนะ มันกว้างอยู่ที่ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบห้ามันจะมีข้างๆที่มันเป็นแก้มนิดนึงไม่เกินเจ็ดสิบห้าเซนนะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าโต๊ะทำงานของเราเป็นโต๊ะเล็กๆหรือถ้าเราซื้อโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่เป็นแบบหนึ่งที่นั่งที่มีไซส์ประมาณแปดสิบเซนโต๊ะตัวนี้สามารถนั่งได้นะคะสามารถนั่งได้เลยตรงนี้ประมาณ ห้าสิบหกเซนได้นะคะประมาณห้าสิบหกเซนได้จริงๆต้องบอกว่ามันมีความเป็น curve นิดๆเดี๋ยวพิมหันหันข้างให้นะคะหันข้างข้างเก้าอี้นะคะไม่ใช่ข้างของตัวเองจะสังเกตว่าเฮ้ยมันเป็น curve จริงๆมันได้เรื่องของความแบบความสปอร์ตจริงๆความเท่จริงๆแล้วมันก็รับหลังเราจริงๆแต่บนความ curve ตรงนั้นมันไม่ได้กว้างมากคือมันค่อนข้างผายมันมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ดูจากมือพี่ยิ้มนะคะ ถ้ามันเป็น curve ที่แบบทรงอย่างเงี้ยเวลานั่งโอเคถ้าใครไหล่ใหญ่ๆหรือตัวใหญ่ๆอาจจะมีปัญหาแต่ว่าเนี้ยเราดีไซน์ให้มันออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถที่จะรับหลังในทุกๆสัดส่วนทุกสรีระได้และสิ่งที่เป็นของแถมไฮไลท์แถมแล้วแถมตลอดนั่นก็คือหมอนสองใบตัวนี้มีหมอนใบบนแล้วก็ใบล่างถามว่าหมอนทั้งสองใบนี้ถ้าไม่ชอบโยนทิ้งได้ถามว่าทำไมโยนทิ้งได้เพราะมันแกะได้นั่นเองนะคะด้านหลังเรามีการใส่กิฟเอาไว้เฮ้ยหมอนไม่ชอบอ่ะไม่ชอบก็เอาออกอ่ะหมอนใบบนชอบเหมือนเดิมพี่ยิ้มแต่ว่าจะเอาใบล่างออกอ่ะอันนั้นก็ได้สามารถถอดออกได้ทั้งสองใบนะคะใบล่างยิ่งไปกว่านั้นสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวปรับให้ดูเดี๋ยวเก็บเข้าไปก่อนอย่างใบล่างนะคะเวลาที่เราจะปรับขึ้นปรับลงอะค่ะเคล็ดลับก็ปรับเอนตัวเบาะนั่งสักนิดนึงนะคะเขาจะได้มีสเปซตรงนี้มันก็ปรับขึ้นปรับลงได้หลายคนถามว่าพี่ยิ้มปรับขึ้นมาทำไม ใครจะนั่งตรงนี้ใครจะนั่ง เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำไมมันต้องปรับได้ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะสรีระที่มันหนุนให้เราแบบคลายความปวดหลังหรืออะไรอย่างเงี้ย จุดที่แบบเฮ้ยหนุนตรงนี้แล้วเราสบายมากขึ้น แต่ละคนมันก็แตกต่างกันเนาะ เดี๋ยวจะนั่งให้ดูว่า อ๋อ เวลามันปรับสูงขึ้นมา อ๋อ มันเอาไว้ทำแบบนี้แบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปนั่งด้วยกันเลยค่ะ เรามานั่ง Panther ไปด้วยกันนะคะ แน่นอนค่ะ บ้านของคุณอาจจะไม่ได้มีแค่โต๊ะทำงานมุมเดียวเนาะ มุมเรียนออนไลน์ มุม work from home เป็นปีที่จำนวนชั่วโมงในการอยู่ที่บ้านอาจจะเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเก้าอี้ตัวนี้มันอเนกประสงค์ ตอนกลางวันอาจจะ work from home อยู่ด้านนู้น พอเย็นๆหน่อยอาจจะค่อยๆ move ตัวเองมา แล้วก็ลากเก้าอี้มาอยู่หน้าทีวี ดูทีวี ดูซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในยุคยุคนี้ ความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ลงมานั่ง อัน อันนี้บอกก่อน อันนี้ยังไม่ได้ปรับเอนนะ อยู่ในท่านั่ง ความรู้สึกของพี่ยิ้มสิ่งแรกเลยคือ ถ้าพูดถึงเบาะนั่งก่อน รู้สึกได้เลยว่ากว้าง แบน ใหญ่ ไม่นุ่มจม ต้องบอกว่าไม่นุ่มจม ถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่นุ่มๆจมๆแบบโซฟา ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณแต่คุณจะนั่งได้นานหรือเปล่า เท่านั้นเอง ตัวนี้เน้นในเรื่องการรับน้ำหนักได้เยอะ เน้นในเรื่องของคนที่หนักเกินร้อยสามารถนั่งได้นานๆ นั่งได้สบาย ถ้าเกิดว่ามองเห็นพี่ยิ้มนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมีพื้นที่เหลือ ด้านขวาก็มีพื้นที่เหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง หรือถ้าพี่ยิ้มขยับดีๆเนี่ย คือมันยังเหลือพื้นที่ที่จะนั่งได้อีกประมาณนึงเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของคนตัวใหญ่ๆ หรือว่าไซส์แบบไซส์ big จริงๆนะคะ ไม่ต้องกังวลคุณนั่งได้แน่ๆ สัมผัสถัดไปนะคะ พยายามเอาตัวเองนะคะ เอนลงมาที่หลังพิง สิ่งที่ยิ้มรู้สึกได้ทันทีคือหมอนใบล่างมากกว่าใบบน จะโดนตรงนี้มากกว่า จะรู้สึกว่าเจอหมอนใบนี้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชอบเก็บมันไว้ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ได้การนั่งที่มันแบบแบบสัมผัสกับหลังพิงไปเลย ตรงนี้ถอดได้ แต่ถามว่าเมื่อกี้ที่บอกว่ามันสามารถปรับขึ้นปรับลงได้อะตัวยิ้มเองชอบตอนไหนรู้ไหม ตอนนี้มันอาจจะอยู่ตรงข้างล่างเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมแล้ว แต่เวลาที่ปรับเอนจริงๆที่แบบอยู่ในท่าปรับเอนแบบนอนสุดๆอะยิ้มจะชอบให้มันมันหนุนช่วงกลางหลังมากกว่า มันมีความรู้สึกว่า คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบปวดหลังช่วงนี้ เวลาที่แบบปรับเอนจริงๆอย่างเงี้ย เอนนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย จะชอบให้มันขึ้นมานิดนึงอะมาอยู่ตรงแบบหลังช่วงบนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอันนี้คือวิธีที่นั่งที่ถูกต้อง มันคือสิ่งที่อยากจะบอกคือมันปรับเอาตามความชอบ หรือว่าปรับเอาตามปัญหาสุขภาพที่เรามี มันไม่ได้แก้การปวดหลัง มันไม่ได้เป็นยา มันไม่ได้เป็นหมอ แต่มันบรรเทา บางคนชอบให้มันหนุนช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสาธิตให้ดูว่าเฮ้ยความที่มันสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ตรงนี้อาจจะตอบโจทย์บางอย่างที่เรากำลังอยากได้ ส่วนหมอนใบบนแน่นอนค่ะ รองรับตรงช่วงต้นคอของเราอยู่แล้ว และทุกๆตัวนอกจากก่อนที่เราจะแถมไม่ว่าจะเป็นหมอนใบบน หมอนใบล่างตัวเก้าอี้ อย่าลืมนะคะว่าเราสามารถส่งได้ทั่วประเทศเราดูแลให้คุณอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเช็คการดูแลผ้าหนังคือ คิว ซี ก่อนที่จะ packing แล้วก็จัดส่ง ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าแกะออกมาเฮ้ย ของกูจะมีของแถมหรือเปล่าวะ กูจะอยู่ในในตัว random ไหมไม่ต้องกังวลนะคะ ทีมให้ทีมงานเช็คให้อย่างดีแน่นอนค่ะ ทีนี้ปีนี้เราอยู่บ้านเยอะ work from home เอ่ยเรียนออนไลน์เอ่ยหลายคนสับสนว่าเออแล้วมันจะเหมาะกับโต๊ะตัวไหน ถ้าเรายังไม่มีโต๊ะ แล้วอยากได้โต๊ะสักหนึ่งตัวคู่กับตัว Panther แล้วถ้าเป็นโต๊ะจาก B ทู Gear วันนี้นะคะ ก็เลยนำเจ้าตัว ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นโต๊ะที่ต้องบอกว่าพอดีพอดี พอดีกับเก้าอี้ตัวนี้ พอดีแบบไหน พอดีกับเขาเรียกว่ามันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเกินไป ใช้พื้นที่แค่เมตรเดียว อย่างที่บอกนะคะว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นไซส์กำลังดีที่จะเอามานั่งทำงานกับเจ้า Panther ได้ ไม่ว่าจะนั่งทำงานที่บ้านเป็นมุม work from home หรือว่าเป็นมุมเรียนออนไลน์ เพราะมีพื้นที่เนี่ยค่ะ แนวนี้อยู่ที่ หนึ่ง เมตร ถามว่ามันกำลังดีขนาดไหน สมมุติว่าถ้าเราจำเป็นที่จะต้องมีวางสมุดหนังสือเขียนเอกสาร มันจะกำลังดีนั่นเอง ไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่เกินไป และที่สำคัญที่วันนี้จำลองนั่งให้ดูนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นคือระดับของการทำงานนั่นเอง นี่คือที่วางแขนของตัวเก้าอี้ นี่คือระดับที่จะต้องใช้คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าแขนของยิ้มจะสัมพันธ์กันพอดี เอามือจับเมาส์แล้วก็วางอยู่บนเนี่ยในระดับของมันที่ทำงานจริงๆ ทิ้งข้อศอกลงมาที่วางแขนสบายๆเลยค่ะ มันจะมีระดับที่เตี้ยกว่าตัวเนี้ยนิดนึงเพื่อเวลาถึงเวลาที่เราทำงานจริงๆอะค่ะเราจะได้ทิ้งข้อศอกลงมาได้ และก็สามารถผลักเก้าอี้เข้าไปเก็บได้เวลาที่เราไม่ใช้งาน และอย่าลืมระดับที่สำคัญนั่นก็คือระดับของหน้าจอจะสังเกตเห็นได้ว่าเออมันอยู่ในระดับพอดีสายตาเลยคำตอบในใจเนี่ยฉันคือ Panther แล้วแต่ว่าอยากได้โต๊ะไปด้วยเลย ก็เชียร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ Panther หนึ่งตัว ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งตัวอยากได้ inbox เลยค่ะ มาถึงช่วงตอบคำถามนะคะคำถามยอดฮิตเลยสำหรับเจ้าเก้าอี้ Panther เก้าอี้ตัวนี้ปรับเอนได้กี่องศา อันดับแรกมาดูดีกว่าว่ามันเอนยังไงก่อน ตัวนี้เวลาเอนนะคะ แค่ดันตัวเองไปด้านหลังง่ายๆนะคะ ก็คือดันไปอย่างเงี้ย ถ้าเรานั่งทำงานอยู่หรือว่าอยู่ที่โต๊ะทำงานนะคะ มันก็จะอยู่ในท่าที่จนกว่าเราจะพึงพอใจแหละ เพราะเวลาเราทำงานจริงๆ ถ้าเราเอนมากๆ มือเราก็คงจะจับเมาส์ไม่ได้ จับคีย์บอร์ดไม่ได้ ถ้าเรากังวลว่ามันเอนได้เยอะแค่ไหนหรืออยากให้มันเอนให้ได้มากมากๆที่สุดเราเอาที่ step นี้ก่อน มันจริงๆแล้วมันเอนไปได้แค่นี้ก็คือพอที่จะทำงานแล้ว ถ้าเราตัวเองไปไกลกว่านี้เราก็คงจะทำงานลำบาก แต่ถ้าเราไม่ได้ทำงาน สมมุติตัวพี่ยิมนะคะ ถ้าไม่ได้ทำงานจริงๆ เจ้าตัวนี้มันจะกลายเป็นเก้าอี้พักผ่อนชั้นเลิศของพี่ยิมเลย พี่ยิมก็จะจะเอนไปจนสุดอย่างเงี้ย อันนี้คืออยู่ในท่าที่เอนสุดละ อยู่ในองศาที่เอนสุดละ กี่องศาไม่รู้ แต่รู้ว่าองศาที่เอนสุดๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่กับเก้าอี้ stool อันนี้สามารถแลกซื้อได้นะคะ ขอซื้อได้กับแอดมินเลย ตัวนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ เนี่ยคือการพักผ่อน และที่สำคัญถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่าไหมในการซื้อไป ถ้าในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าเราไม่ได้อยู่บ้านนะคะ คนที่เรารักท่านอื่นๆ คุณพ่อคุณแม่ แม้กระทั่งในเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน อาจจะมีบางอย่างรอเรากลับบ้านอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะสามารถสั่งซื้อเจ้าเก้าอี้ Panther ได้ที่เพจ B ทู Gear และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนน้องๆทุกคนลูกค้าทุกท่านนั่นก็คือระวังของปลอม ของแท้จาก Immortal สั่งซื้อได้ที่ B ทู Gear ที่เดียวเท่านั้น ที่เดียวที่จะทำให้คุณฟินกับเจ้า Panther ได้โดยแท้จริงค่ะ